สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกๆมาแนะนำทุกคนนะครับสำหรับใครที่เติมเกมคุกกี้รันนะครับแต่อยากเติมให้ประหยัดมากกว่านี้อีกนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายหลายแพ็กเกจนะครับใครสนใจแพ็กเกจไหนก็สามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนะครับจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะโอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRunOvenbreak กันอีกแล้วนะครับหลายคนอาจจะงงว่าเอ้ยเสื้อเดิมนะครับทรงผมเดิมอะไรเดิมๆหมดเลยนะครับเพราะว่าผมอัดวันเดียวกันเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีแบบผมจะอัดไว้เลยนะครับเพราะว่าผมมีไปธุระด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะตั้งเวลาลงไว้ให้นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับหลังจากที่ผมเล่นนะครับคุกกี้ challenge ไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาปั้นคุกกี้กระเทียมดำ max กันนะครับอ๋อมาปั้นกระเทียมดำ max กันแล้วก็จะเล่นนะครับเอาไปลองวิ่งนะครับแล้วก็จะเอาคุกกี้กระเทียมดำเนี่ยไปลองวิ่งกับผัด อ่าสองอะไรสักตัวหนึ่งนะครับว่าแต้มจะดีไหมนะครับเออว่ามันจะดีกว่าลำไยหรือเปล่านะครับหรือว่าจะดีกว่าสละไหมนะครับแต่ถามผมอ่ะไม่ไม่มีทางนะครับลำไยก็ต้องคลองอยู่แล้วนะครับอ่ะโอเคเลยนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาเปิดของฟรีกันก่อนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดไปก่อนเลยนะครับ ผมมีของดองไว้เหลือเยอะมากนะครับนี่เลย อ่ะ สามหีบโอ้โหเปิดไปเลยจ้านะครับผม อ่ะโอเคนะครับแล้วก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะเปิดไปเลยนะครับ ให้หมดนะฮะเอาให้หมด <laughs> คือเราดองไว้เยอะไงนี่ไงคือแบบเออคนที่แบบมีของไงนะครับคนที่แบบของตันเนี่ยจะมีข้อดีตรงที่แบบจะมีของดองเยอะนะครับไม่ต้องเอาไปทำอะไรทำนู่นเยอะแยะเพราะว่าเราแบบ เราของตันแล้วเนาะเปิดยังไงก็ได้ตัวใหม่นะครับเนี่ยเปิดธรรมดาก็ได้ของใหม่อยู่แล้วนะครับ มีหีบธรรมดาไหมไม่มีเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปอัพกันก่อนดีกว่านะครับเหมือนเดิมนะครับคุกกี้ผมจะใช้ potion ยัดส่วนสัตว์เลี้ยงผมจะเอาเพชรในการเปิดหาเพราะว่าเราจะได้สะสม point ไปในตัวด้วยนะครับ point point เอ point เอาไว้แลกเป็น legendary เนี่ย point point คุกกี้เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวมาที่คุกกี้ก่อนเลยนะครับผมเอาเป็นล่าสุดเนาะหาง่ายๆอ่าคุกกี้กระเทียมดำได้เวลเท่าไหร่เอ่ย โอ้ยได้เวลสิบสามนะครับเอายัดไปเลยนะครับโอเค max เรียบร้อยนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับกด like and subscribe ด้วยนะ เลือกไปเลยนะครับก็ใครที่ดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมไปด้วยนะครับ <laughs> โยงไปมานะครับอ่ะโอเคนะครับผมแล้วก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงอยู่ไหนอ่าล่าสุดนะครับอ่ะหาง่ายๆนะครับ สัตว์เลี้ยงเลเวลอะไรนะครับสัตว์เลี้ยงเลเวลสิบเอ็ดนะครับอ่ะเดี๋ยวสุ่มสัก สามสี่ รอบเนาะอ่าโอเค อ่าสัตว์เลี้ยงนะครับสุ่มไปเลยนะครับแบบนี้ ได้สี่สิบอยู่แล้วเพราะว่าเราตัวละครตันหมดเนาะอ่ะ เอาสัก อ่ะสักสามรอบแล้วกันเนาะ โอเคแล้วที่เหลือก็เอา อ๋อเกินเนาะเอาไม่เป็นไรนะครับเกินมานิดนึงนะฮะกะผิดไปหน่อยนึง <laughs> อ่ะก็สัตว์เลี้ยงตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่แม็กเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะเอาไปลองเล่นกันนะครับผม ขอรับของรางวัลนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็หมดไปเท่าไหร่นะครับ น่าจะคลิปนี้หมดไปประมาณ พันเก้าร้อย คูณสามก็ประมาณ ห้าพันแปดร้อย นะครับอ่าประมาณ ห้าพันแปดร้อย ละมั้งหรือ ห้าพันเจ็ดร้อย นี่แหละนะครับ หมดไปไม่เกิน หกพัน นะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะเอาคุกกี้กระเทียมดำเนี่ยนะครับไปเล่นกับอ่าผัดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการเล่นในมือถือ แล้วก็ผมจะพากเอาเหมือนเดิมนะครับ โอเคเนาะอ่ะโอเคนะครับ ผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ มาอยู่กันในเกมนะครับก็ผมจะเอาเป็นตัวละครคุกกี้นะครับกระเทียมดำผัดโสมนะครับ สมบัติก็จะเป็นสมบัติทำแต้มสามชิ้นนะครับ ด่านนี้เป็นด่านใหม่นะ ก็ผมจะใช้เป็นสมบัติอ่าปอมปอมเชียร์นะครับ สมบัติ อ่าหยดเพลิงบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็จะเป็นสมบัติอ่าสปอตไลท์เนาะเพราะว่าด่านนี้มีเยลลี่หมีค่อนข้างเยอะนะครับเนาะก็ จะใช้เป็นเซตนี้ลองวิ่งทำแต้มดูนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้ไม่มีเสียงเกมนะ เพราะว่าผมตอนที่ผมอัดอ่ะ ผมลืมนะครับ ลืมลืมเปิดเสียงเกมก็เลยอัดมาได้แต่ภาพนะครับ ก็เลยต้องมานั่งพากย์กันแบบสดๆ ต้องขอโทษด้วยนะครับ อย่างที่เราเห็นกันเลยนะครับ อย่างที่กระเทียมดำใช้ skill เราก็พยายามเก็บให้แม่นนะ ใครที่ดูคลิปที่ผมแบบรีวิวนะครับ กระเทียมดำ challenge เนี่ยจะรู้นะครับว่าเออมัน มันจำเป็นนะครับ เออมันจำเป็นจริงๆ อ่ะโอเคนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ผมเอาลองเอาไปเล่นให้ดูแล้วนะครับ ก็หลายคนก็น่าจะแบบเออแบบเอ้ยสนใจอะไรยังไงอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะว่าเออตัวละครกระเทียมดำเนี่ยเออ มันคะแนนมันโอเคไหมนะครับ มันแบบเออน่า มัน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 แบบน่าปั้นมากกว่าสละไหมเดี๋ยวผมจะทำคลิปบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมบ๊ายบาย สวัสดีครับผม